อ่ะวันนี้จะมาทำกรอบป้ายทะเบียนสแตนเลสกันนะครับเพื่อน กรอบป้ายก็จะเป็นตัวนี้ งานแข็งๆกันเลย จะไปดูวิธีการขั้นตอนวิธีทำนะครับ ถ้าสนใจก็ส่ง ส่งป้ายมาทำได้ แต่ต้อง mark จุด ของป้ายทะเบียนเดิมที่เราใส่อยู่ มาให้ด้วยนะครับ อ่ะเราจะมาดูวิธีการทำเลยนะครับ อ่ะ ต้องตัดตรงขอบสีดำๆออกนิดนะครับ ช่างมือช่างมือโปรครับ เราจะตัดหมดสี่มุมเลยนะครับ แต่ตัวหนังสือขอสอตัวเลขอะไรยังอยู่ครบนะครับเราตัดเฉพาะขอบดำๆออกเฉยๆพออัดเข้ามาแล้วอัดเสร็จแล้วก็จะได้ป้ายเท่าขนาดเดิม นะครับ ดูวิธีการทำ ป้ายสแตนเลสชนิดนี้ทำแล้วไม่สั่นไม่ดังนะครับ แข็งแรงทนทานตลอดอายุการใช้งานเลย กรณียึดที่แน่นหนานะครับ โดยไม่ต้องเจาะแผ่นป้ายทะเบียน มา เราจะมาดูวิธีการอัดแผ่นป้ายทะเบียนกัน อันนี้จะเป็นบล็อกที่ใช้สำหรับ อัดกรอบป้ายทะเบียนนะครับ จัด เดี๋ยวเราจะใช้ ถุงพลาสติก รองก่อนกดลงไปนะครับ เพื่อกันกรอบป้ายของลูกค้าเป็นรอย แล้วเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูความสวยงาม มีหลายท่านนะครับ มาทำไปแล้ว เรียกว่าทำมาปลาหลายร้อยแผ่นแล้วครับ เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายเลยปัน แต่เพื่อนๆทำเองจะไม่ง่ายเท่านี้นะครับอันนี้ช่าง ทำบ่อย อ่าแล้วออกมาดู ดูความสวยงามนะครับ มุม มุมนี้เรียบกริบเลยนะครับ ไม่ต้อง ไม่ได้ใช้ใช้ค้อนทุบนะครับ ดูป้าย เลข เลขก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวขนส่งก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ข้างหลัง เพื่อนๆถ้าส่งมาทำก็ต้องมาร์กจุดมาให้เรียบร้อยนะครับกรณีส่งมาทำ ถ้าเข้ามาที่หน้าร้านก็เราก็จะทำให้เลย ใช้เวลานอนไม่นานครับ ที่สำคัญเรามีที่ ยึดพรบให้ด้วย โอ้ ชิ้นนี้ครับ น็อตตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะใส่กันที่ตัวรถเลยนะครับเดี๋ยวมาดูตัวรถอันนี้รถ จ่ายตลาด ของที่บ้านนะครับ เราก็ลองมา ทำให้ลูกค้าดูกัน นะพอเสร็จปุ๊บก็จะวาง เรียนเลยนะครับ สวยงามเลยครับ ยึดติดเรียบร้อยนะครับ ไม่สั่นไม่ดัง แข็งแรงทนทานครับ ตลอดอายุการใช้งานเลย ขอบคุณครับ